สวัสดีครับ มีคนสงสัยเกี่ยวกับอายาวัสกาว่าทำไมต้องจัดเป็นในรูปแบบพิธีกรรมด้วยนะครับ เป็นความงมงายหรือเปล่ามันหรือว่าไม่เป็นความจำเป็นจริงๆ สามารถที่จะ take เฉยๆได้ไหมเหมือนกับสารไซคาเดลิกประเภทอื่นนะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้ผมจะมาตอบตอบข้อสงสัยตรงนี้นะครับ ประการแรกคือต้องพูดให้ชัดเจนก่อนนะครับว่าวิดีโอวิดีโอนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์ในการส่งเสริมหรือชี้นำให้ใช้สารผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับ สำหรับคนที่ไม่แน่ใจว่าอายาวัสกาคืออะไรมีไว้ทำไมเนี่ยผมได้ทำวิดีโอต่างหากไว้นะครับ ซึ่งใส่ลิงก์ไว้ในในคำบรรยายข้างล่างนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยคืออายาวัสกาเป็นสารเปิดจิตหรือว่าสารไซคาเดลิก ประเภทหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกับพวก เห็ดเมาหรือว่ากระบองเพชรหรือว่าอย่างอื่นนะครับ ซึ่งซึ่งมีเยอะมากมายนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเห็นว่าการการ take สารไซคาเดลิกทุกประเภทเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้อง ใช้ในลักษณะเป็นพิธีกรรมนะครับด้วยสองสาเหตุหลักก็คือ สาเหตุแรกก็คือเขาว่าสารไซคาเดลิกเนี่ยมันเปิดจิตใช่ไหมครับคือมันเปิดจิตออกเรามาให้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 กว้างขึ้น เพราะฉะนั้นนะจิตเราหรือว่าพลังงานของเราเนี่ยมันจะไปรวมกับสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ในห้อง ไม่ว่าจะเป็นห้องนั้นหรือว่าสถานที่สถานที่นั้นนะเพราะนั้นเขาถึงบอกว่าการ take psychedelic เนี่ย set and setting เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเพราะว่าพลังงานของคุณกับพลังงานของสภาพแวดล้อมนั้นมันจะรวมเป็นหนึ่งเดียว ถ้าถ้าสภาพแวดล้อมนั้นมันอยู่ใน ในในลักษณะที่ที่ไม่เหมาะสมนะมีความวุ่นวายมีมีเสียงดัง มันจะทำให้เกิดความตระหนกได้นะครับ วิตกกังวลแล้วก็ จะทำให้เกิด bad trip ได้นะซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเป็นผลดีนะครับกลับเป็นผลเสียด้วยซ้ำไป เพราะว่าจิตเราเปิดพอเปิดปุ๊บเนี่ยพลังงานดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่มันจิตเราจะแยกไม่ออกแล้วมันจะดูดเข้ามานะเพราะฉะนั้นการจัด set and setting ให้เหมาะสมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะจะต้องอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ มีความสงบ มีความร่มรื่น มีความปลอดภัยนะครับคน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 ที่เข้ามาแล้วมีความรู้สึกว่าเออปลอดภัย รู้สึกว่ามีความไว้ใจต่อทั้งสถานที่แล้วก็ทั้งทั้งคนที่ดูแล เพราะฉะนั้นในลักษณะพอจัดเป็นพิธีเนี่ยมันจะมีมันจะมีสิ่งนี้เพิ่มขึ้นมาโดย อัตโนมัติ คือคนที่จัดเนี่ยเขาก็จะจะจะให้ให้ให้ความมั่นใจกับคนที่มามามาเข้าร่วมได้นะครับ ว่าโอเคเขาปลอดภัยนะบริเวณนี้เป็นที่ที่เป็นที่ที่มีความสงบ energy ถูกเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะด้วยปาโลซันโตหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าจุดธูปหรือว่า incense ต่างๆนะครับไล่สปิริตที่ไม่ดีออกไปเป็นการคุ้มครองนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือ set and setting ข้อแรกที่ผม ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นไอวัสกาเท่านั้นนะครับไซคาเดลิกทุกประเภทจำเป็นจะต้องมี ข้อที่ สอง ที่ผมคิดว่าการ take psychedelic ทุกอย่างจำเป็นจะต้องมีด้วยเนี่ยในในลักษณะพิธีกรรมก็คือก็คือเป็นเป็น trip trip Sitter นะครับหรือคนคอยดูแลนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดคนที่เคยใช้อย่างเช่นเห็ดเมาเป็นต้นใน ในปริมาณที่ไม่มากเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเออมันก็เพลิดเพลินดีมันก็เห็นสีสันนะก็อาจจะรู้สึกว่ามันมันมันไม่ได้รุนแรงอะไรมากแต่ถ้าเกิดคุณ take ในโดสที่สำหรับ บำบัดเนี่ยเช่นห้า ห้ากรัมเจ็ดกรัมเนี่ยมันมันผลค่อนข้างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องมีคนคอยดูแลนะครับว่าโอเคสุขภาพร่างกายคุณอาการคุณเป็นยังไงบ้างถ้าจะไปเข้าห้องน้ำมีคนคอยดูแลไหมเกิดคุณอาเจียนขึ้นมาหรือว่าเกิดสำลักอะไรเงี้ยนะหรือว่าเกิดความว้าวุ่นเกิดรู้สึกว่า handle ไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงดีจะได้มีคนคอยเข้ามา calm down นะมีมีคนคอยคอยเข้ามาดูแลให้ให้คุณรู้สึกปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะอยู่ในในในการในการบำบัด ต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นสองข้อแรกเนี่ยมันมันมา auto อยู่แล้วกับการจัดเป็นพิธีกรรมก็คือจะมีคนคอยจัด set and setting อย่างเหมาะสมและปลอดภัยให้แล้วก็มีคน คอยดูแลให้มี trip sitter ที่ที่มีความชำนาญนะครับ อันนั้นคือสำหรับสารไซคาเดลิกหรือสารเปิดจิตทุกประเภท แต่สำหรับอายาวัสกาเนี่ยจะมีจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับจะมีไม่ใช่อีกหลายอย่างอีกหลายอย่างนะครับที่มีเหตุผลว่า ทำไมถึงต้องเป็นพิธีกรรมนะ อย่างที่สามที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คืออายาวัสกาเนี่ยไม่ใช่ work แค่สมมุติคุณมีชาอายาวัสกาอยู่ถ้วยหนึ่งแล้วคุณดื่มเนี่ยแล้วมันจะได้ผล มันจะไม่ได้ผลนะครับเพราะว่ามันจะมันจะต้องมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ปัจจัยแรกที่เป็นที่นิยมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการใช้สมุนไพรเพื่อเพื่อทำให้จิตใจเราสงบมากขึ้นก็แล้วแต่ tradition นะครับถ้าเกิดเป็นของทางชิปิโบทาง ทางทางฝั่งป่าเมซอนทางทางทางตะวัน ตกนะครับ ของป่าเมซอนเนี่ยเขาก็จะใช้พวกทาบาโก้แล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ก็จะใช้สูตรเข้าไปนะเพื่อทำให้ใจเรานิ่งสงบเหมือนกับคุณคุณเข้าสู่สมาธิได้ ได้ได้เร็วขึ้นนะครับถ้าเกิดเป็นทางฝั่งตะวันออกของป่าเมซอนทางประเทศ Brazil นะก็ใช้ราเป้นะครับซึ่งเหมือนเป็นยานัด ผงนะที่เขาเป่าเข้าไปแล้วทำให้เราแบบนิ่งกราวรู้สึกใจใจจะไม่ว้าวุ่นจะไม่คิดมากนะครับอันนั้นคือสภาวะจิตที่เหมาะสมก่อนที่จะดื่มอายาวัสกาแล้วคราวนี้พอดื่มอายาวัสกาปุ๊บเนี่ย ก็จะต้องมีสิ่งที่ตามมาอีกก็คือก็คือมาปาโชนะฮะก็เป็นเป็นใบยาสูบ ที่ผ่านพิธีกรรมเรียบเรียบร้อยแล้วไม่มีการใช้สารเคมีเป็นใบยาสูบออร์แกนิกร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่เขาจะ จุดควันจุด จุดแล้วก็พ่นควันเพื่อให้ให้ให้ผู้ผู้เข้าร่วมพิธีเนี่ย ได้รับกลิ่นนี้พอพอคนอยู่ในในฤทธิ์ของอายาวัสกาเนี่ยอย่างแรกคือพอจิตเขาเปิดเนี่ยเขาจะจะมีความรู้สึกกังวลบ้างเพราะว่ามันมันจะล่องลอยนะแล้วคราวนี้ควันมาปาโชเนี่ยหน้าที่ของเขาก็คือเขาจะทำให้คนคนนั้นนะรู้สึกปลอดภัยขึ้นรู้สึกอุ่นใจขึ้นรู้สึกเหมือนได้รับการคุ้มครองเพราะฉะนั้นอันนั้นก็จะเป็นเป็น process นะครับที่อยู่ในพิธีอยู่แล้วนะที่เพิ่มขึ้นมาที่บางทีอย่างสารไซคาเดลิกประเภทอื่นอาจอาจจะไม่จำเป็นแต่สำหรับอายาวัสกาเนี่ย จำเป็นมากๆนะครับ แล้วคราวนี้ อย่างที่สี่เหตุผลที่สี่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับของอายาวัสกาก็คือ ผลของอายาวัสกาเนี่ยจะรุนแรงแต่ว่าจะไม่ได้ลากยาวเหมือนอย่างเห็ดหรืออย่างกระบองเพชรนะครับ แล้วแต่บางคนด้วยนะฮะบางคนดื่มปุ๊บเนี่ยมีผล อยู่ได้สามชั่วโมงปุ๊บแล้วก็หมดแล้วนะ แต่จริงๆเนี่ยระยะเวลาที่เหมาะสมในการอยู่ในในในพิธีอยู่อยู่ภายใต้ฤทธิ์ของอายาวัสกาให้ได้ให้ได้ wisdom หรือให้ได้สิ่งที่เป็นประโยชน์จริงๆเนี่ยควรจะอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครแบบว่าฤทธิ์ยาหมดก่อนหรืออะไรเนี้ย คนที่เขาดูแลพิธีเนี่ยเขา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 จะอ่านออกนะแล้วเขาก็จะ ไปไปไปเพิ่มยาให้แล้วเราก็ถามว่าจะเอาเพิ่มไหมนะบางคนมากไปน้อยไปเขาก็จะมีวิธีดูแลสำหรับคนที่มากไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีน้ำหอมนะคอยดูแลว่าโอเคคนนี้คนนี้สงสัยจะมากไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้อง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 ลดฤทธิ์ของยาลงคือจะเป็นคือคนที่คอยคอยดูพิธีหรือว่าชา ชาแมนเนี่ยเขาจะเซนได้ว่าระดับระดับโดสที่แต่ละคนได้เนี่ย จะไม่เหมือนกันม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 ันไม่เกี่ยวกับว่าใครเมาง่ายไม่ง่ายนะมันคือมันคือสภาพจิตใจของคนคนนั้นบวกกับสภาพร่างกายด้วยไม่ใช่ว่าคนตัวใหญ่แล้วจะต้องใช้เยอะ บางทีคนตัวใหญ่ถ้าเกิดถ้าเกิดจิตใจเขาเขาเซนซิทีฟมากๆหรืออ่อนไหวมากๆเนี่ยบางทีเขาใช้นิดเดียวก็พอนะแล้วคราวนี้เนี่ยมันไม่มันไม่มีทางรู้ก่อนนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องใช้ใช้เท่าไหร่นะคนที่เป็นเป็นชาแมนหรือคนที่ที่ที่ดูแลพิธีเนี่ยเขาจะเขาจะดูรู้นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยสมมติคนนี้ สงสัยจะดื่มมากไปเนี่ยเขาก็จะมีวิธี calm down ทำทำให้ฤทธิ์ลดลงหรือบางคนที่ไม่พอเขาก็ให้ให้ดื่มเพิ่มเพราะฉะนั้นเขาจะคอยมอนิเตอร์ในในพิธีตลอดคือนอกจากเขาจะเป็น trip sitter แล้วเนี่ยเขาจะคอยดูแลในลักษณะนี้ด้วยซึ่งถ้าเกิดคุณคุณ take เองโดยไม่มีคนดูแลเนี่ยก็ ก็จะไม่ได้ประโยชน์อย่างอย่างเต็มที่นะครับสำหรับ อายาวัสกาแล้วคราวนี้ข้อสุดท้ายเลยเนี่ยสำหรับอายาวัสกาว่าทำไมถึงต้องจัดเป็นพิธีแล้วเป็นข้อที่สำคัญที่สุดด้วยก็คือ หน้าที่ของอายาวัสกานอกจากเขาจะเปิดจิตออกมาเพื่อให้เรา เพื่อให้เราไม่มีอะไรปิดกั้นนะครับเอาเอาอัตตาเราออกไปไม่มีข้ออ้างว่าทำไมฉันทำอย่างนู้นไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ทำไมฉัน ฉันเอ่อ จะต้องมาอยู่ในสถานะสถานะนี้เนี่ยพอเราพออัตตาเราถูกเอาออกไปแล้วเนี่ย มันมันจะเกิดอาการแพนิคเพราะว่าคนทั่วๆไปเนี่ย จะ ปกติแล้วเราจะอยู่กับอัตตาเราจนเราไม่รู้ตัวนะจนเรา identify หรือว่า บัญญัติตัวเองว่าฉันคืออัตตาตัวนั้นฉันคือคนคนนี้ที่มีนิสัยอย่างนั้นอย่างนี้คราวนี้หน้าที่ของไอวัสกาคือเขาจะเอาอัตตานั้นออกไปเลย นะความรู้สึกก็เหมือนจะตายนะเขาก็จะขุดลึกลงไปในจิตใต้สำนึก ว่าในปมในวัยเด็กคุณเจออะไรมาบ้างปมในอดีตคุณเจออะไรมาบ้างนะแล้วเขาจะหยิบสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาโชว์ให้คุณเห็น แล้วให้คุณเข้าใจมันจะไม่มีการซ่อนเด็ดขาดจะไม่มีการโอเคคุณอาจจะมีปัญหาเช่นถูกพ่อแม่ทิ้งตั้งแต่วัยเด็กแล้วก็ซ่อนๆไว้ซ่อนๆไว้แล้วลืมๆไป ถ้าอย่างนั้นยังไงจะไม่ work นะเขาจะต้องขุดมันขึ้นมาปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะขุดมันขึ้นมาแล้วให้ให้คุณเผชิญหน้าแล้วให้คุณเข้าใจกับมันและอยู่กับมันได้ พอคุณเข้าใจมันแล้วเนี่ยต่อให้สิ่งนั้นมันยังอยู่ในใจเนี่ยคุณก็ไม่มีปัญหากับมันอะไรก็ตามนะที่คุณตีความเป็นความทุกข์เนี่ยมันเป็นการตีความของคุณเองทั้งนั้นเลยสิ่งนั้นมันก็อยู่ของมันแค่นั้นเองเพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ไม่ได้เป็น label มันว่าอันนี้มันมันดีหรือไม่ดีนะ มันก็จะไม่ใช่ปัญหา คราวนี้เนี่ยพอมันถูกขุดออกมาแล้วเนี่ยแต่ละคนก็อาการก็จะไม่เหมือนกันคนไหนปมเยอะหน่อยก็จะแบบทุรนทุรายจะแบบ ร้องขอความช่วยเหลือเป็นต้นนะ ก็จะมีอาการ มีอาการร้อยแปดพันเก้าจะเป็นอะไรก็ได้เพราะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน และคราวนี้เนี่ยหน้าที่ของคนดูแลเขาก็จะเขาจะเล่นดนตรีแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็บทมีมีมีบทสวดของเขาตลอดใช่ไหมครับแล้วบทสวดเนี่ยเขาจะแปลง เขาเขาจะปรับ ตามสภาพจิตของคนคนนั้นเช่นคนคนนั้นอาจจะมีอาการทุรนทุรายอยู่ อาจจะดีลกับปัญหาในวัยเด็กหรือปัญหาในอดีตที่มันหนักหนาสากรรจนเขาแบบทนไม่ได้ขึ้นมา แล้วหน้าที่เขาก็คือเขาก็ต้องร้องเพลงในที่มันแล้วแล้วก็ส่ง intention หรือเจตนาที่ดีนะครับเพื่อเพื่อที่จะส่งความหวังดีในลักษณะของคลื่นเสียง ให้เขาเซนได้เพราะว่าคนที่อยู่ในฤทธิ์ของ ไอวัสกาเนี่ยจะมีความไวมากนะครับความไวมากต่อต่อต่อคลื่นเสียงว่าคลื่นเสียงที่เข้ามาเนี่ยมีเจตนายังไงนะเหมือนกับปกปกติในในในสภาวะทั่วๆไปเนี่ยเวลาคนพูดกับเราเนี่ยพูดด้วยประโยคเดียวกันเนี่ยเราก็แทบจะเซนได้แล้วว่าประโยคนี้เขาเจตนาดีหรือไม่ดีใช่ไหมครับแล้วคราวนี้ถ้าเกิดคุณอยู่ในไอวัสกาเนี่ยความไวตรงนั้นคุณจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่าเลยนะเพราะฉะนั้น intention ของเสียงเนี่ยคุณจะอ่าน intention จะจะเข้าใจ intention ได้ทันทีนะ เพราะฉะนั้น intention ของคนที่นำพิธีเนี่ยเขาก็จะเขาก็จะเหมือนกับว่าช่วยจูงคุณมาคุณอาจจะอยู่ใน ในสภาวะที่แย่มากรู้สึกว่าทรมานไม่รู้จะดีลกับปัญหาที่ไอวัสกาขุดให้คุณเจออยู่ตรงหน้ายังไงเนี่ยนะแล้วคนที่นำพิธีเขาก็จะเหมือนกับเหมือนกับมามาลูบหลังคุณนะนะว่าโอเคไม่เป็นไร ค่อยๆหายใจลึกๆนะแต่ว่าเขาไม่ได้ลูบหลังจริงๆนะเขาจะไม่มีการถูกตัวนะแต่ว่าเขาจะส่งเป็นคลื่นเสียงไปส่งเป็นคลื่น เจตนาคลื่นความหวังดีว่าโอเคฉันมาอยู่ตรงเนี้ยมาช่วยนะคุณไม่มีอะไรต้องกังวลทุกอย่างปลอดภัย นะแล้วเขาก็จะคลอมเขาก็จะนิ่งลงนิ่งลงพอนิ่งปุ๊บเนี่ยพอใจนิ่งปล่อยวางได้มากขึ้นเขาก็จะสามารถผ่านปัญหาตรงนั้นไปได้ นะซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับบางคนเข้าไปในโลกของจิตวิญญาณอาจจะโดนพาทัวร์ไปไหนก็แล้วแต่นะครับบางคนเนี่ยพอโดนพาทัวร์ดีๆปุ๊บเราคนคนนำหาย อยู่ๆก็หายไปแล้วเขาก็เกิดหลงทางขึ้นมาเฮ้ยฉันมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยแล้วคราวนี้เสียงของคนนำพิธีเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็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 นไกด์ให้เขาอีกทีว่าอ๋อโอเคยังมีเสียงนี้อยู่ยังมีคนที่อยู่กับฉันอยู่เขาก็จะมีความรู้สึกอุ่นใจแล้วก็ แล้วก็จะสามารถที่จะที่จะ หาหนทางเดินทางใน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 โลกจิตวิญญาณที่ที่เขาจำเป็นจะต้องเจอได้ นะเพราะฉะนั้นนั่นคือห้าเหตุผลหลัก ที่ว่าทำไมอายาวัสกาจำเป็นจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องใช้ในลักษณะของพิธีกรรม นะ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็เขียนไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างก็ได้นะครับ ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะที่จะตอบเพราะว่ามันเป็น สิ่งที่สำคัญนะครับที่จะทำให้การเข้าร่วมพิธีอายาวัสกาของคุณไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเนี่ย ได้ผลอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดเกิดประโยชน์สูงสุดนะต่อตัวคุณเองแล้วก็แล้วก็สังคมโดยรวม ครับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ